สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ทิตตุ๊ก็สิพาพี่พาน้องมากินก้อยเห็ดเผาะครับผม
ข่อยกับแม่ที่
ก้อยเอา
อยู่เด้อย้อนคำเล่าเจ้านี่แหละ
ใส่ทั้งพริกผงใส่ทั้งพริกสดเลยครับ
เอาฝากฝากฝากให้อันนั้นผู้เด็กกว่าห้าท่านน้องศิลาเนี่ยเด้อที่ผู้มาเมาอ่ะนะตกตกกันแล้วแก้เศร้าๆมาแล้วจะพยายามแบบจับก็ได้แล้วจะไม่พิเศษให้ค่อย
ผู้ใดแวะไปแวะมาก็มากินกับทิตตุ๊เด้อครับผม
เอากับพิเศษนี้เด้อถ้ามาเติมเฮงใจกันนะที่รัก
ก้อยเห็ดเผาะ
จ้าแล้วก็ขอคำนำแน่นะคะ
เห็ดเผาะกับเห็ดขอนขาวใส่กัน
ปปัสส
เดี๋ยวทิตตุ๊ซิมมันกันเด้อพี่น้อง
ควายพ่อน้องไอ้แม่น้องไอ้
ซิมดูนัวบ่ คันบ่ใส่หยังใส่บักนาว
แล้วก็ตุ๊กกันน้ำเด้อที่รักกันนั่นล่ะ
ครับผม
ที่รักโคกน้ำแน่
เอาหน่วยใหญ่
แล้วกวนน้องบีมน้ำ
ป้าทีละขวบว่าซั่น
จ้ะ
เอาเราเปลี่ยนเปลี่ยนไปเนาะคือคันเปลี่ยนเก่าแต่ว่าก้ามาหลักเหรอ
อืม
โอ้ยสิบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
เมียเราสิบ่ฟังอยู่บ่
เอาเจ้าติด
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ที่พาบอก
น้ำปลาจังหน่อย
เอาเอ้ยฟังเอาเด้อคนฮ้องกันที่ละ
อืม
เอาเอ้ย
เอาอย่าเรียนรู้ตัวเด้อ
อืมแซ่บพี่น้อง
พูดจะดอกว่าเป็นบูกันดอก
ไปไปลุยกันเลยครับบัดนี้
เด็กทุกสายเนาะ
ครับผม
พิเศษพิเศษเราทำเก่งนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้ทิตตุ๊ก็มีแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วครับผมมื้อนี้นี่นี่เบิ่งเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูนี่ซั่วเห็ดเผาะเคยกินบ่พี่น้องเฮ็ดคือก้อยหั่นล่ะครับผมบีบบักนาวใส่ผงชูรสใส่ใส่หลายใส่หลายๆแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเบิ่งดูสีสันหน้าตาโอ้ยแล้วก็เอาพริกนั่นใส่นำนี่พี่น้องเห็ดเผาะเผาะคักเผาะแหน่เด้อครับแล้วก็มีเห็ดอ่าขอนขาวป่นมานำแหน่จักหน่อยหนึ่งครับเห็ดขอนขาวนี่ครับพี่น้องเห็ดเผาะลองไปเฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้องเด้อหั่นบักพริกสดใส่นำแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อลองเฮ็ดกินเบิ่งรสชาตินี้บ่ต้องห่วงครับผมก้อยไข่มดแดงอายอีหลีเชื่อผมโลดครับแซ่บเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องมากินกันเลยนะครับเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทิตตุ๊นำแน่เด้อครับผมเว้าแล้วก็สิว่าเว้าเมื่อคืนนี่ก็ศูนย์อยู่เมียบ่ให้นอนนำเมียเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีผมอยู่หนองคายบอกว่าขอนอนนำแนวว่าซั่นว่าบ่ให้นอนว่าสิบลูทูธเอาพี่น้อง <laughs> บลูทูธโอ้ยเอาบ่นัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาซิมมึงเลยครับพี่น้องอืมมึงดูเห็ดเผาะอืม ยำแตกเปาะๆเลยพี่น้องใครรู้มันเป็นเห็ดเผาะหนังพี่น้องมันเป็นเห็ดเผาะฝ้าย อืม โอ้ยข่อยมากินข้าวกับฮ้องใส่ข่อยแล้วนะนกตัวนี้ หึ ฟังเอาเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งโลด มื้อหน้าสิเอานกมาปิ้งสู่กินนะพี่น้อง <laughs> อืม คำแรกแหกมันคือจะได้กินน้ำแล้วเนาะ ขออนุญาตด้วยพี่น้อง อ่ะ เอาน้ำรองจักหน่อยก่อน สบายเฮอเลยครับพี่น้อง โอ้ย อืม สดคำยังไง อืม คือกันเลยครับพี่น้องกับก้อยหอย รสชาติดีคือกันเลยครับ อืม ยำแตกคาปากดีไปยัง อืม คักคักคัก แวะไปแวะมาก็มากินกับทิตตุ๊เลยครับผม เนี่ยแปลกๆสิมีมาตลอดเลยครับ <laughs> อืมน้องมา คุณมา อืม คักกว่าก้อยไข่มดแดงอีกพี่น้อง แซ่บหลาย อืม อื้อ ยำซะบ่ยำกินซะบ่ อืม นี่ล่ะ เพิ่นว่า เฮ็ดหยังก็แซ่บ โอ้ เฮ็ดหยังก็แซ่บ ว่าแต่รู้จักสูตรวิธีเฮ็ดครับอาหารอีสานบ้านเราเนาะ อืม อ้าปากออกจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ยำ อืมเห็ดเผาะ มันสิดังเปาะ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  อืมเห็นบ่ อืมเห็นบ่ อืม อืมเห็นบ่ อืม อืมแซ่บพี่น้อง ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันสิแซ่บคืออย่างที่ตุ๊ว่าบ่ ก่อนสิเฮ็ดน่ะ ให้นึ่งก่อนนะครับบ่แม่นเฮ็ดดิบ อืม อืม คำใหญ่ๆพี่น้องก็แซ่บ อืม ซ้ำข่อยก็ดิ้นได้พุ่นล่ะ <laughs> อืม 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 ขอทายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วสมุนหน่อย เอานะได้ยินเสียงบ่ อืม ขอทาแซ่บทุกคำพี่น้อง อืม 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 พี่น้องพากันได้หยังกินแหน่น้อครับมื้อนี้ น้ำยังเป็นเหรอ เผ็ดเผ็ด เอาออกจากลูกโดดจักหน่อยกันพี่น้อง อืม อืม อืมจัง แน่นท้องพอกลอกเลยครับพี่น้อง จั่งใดที่สุดกะ ขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อครับผมที่มี ที่เป็นกำลังใจดีๆให้กันมาตลอดครับจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปอีกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าทิตตุ๊สิพามากินอิหยังเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปอีกเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ทิตตุ๊กะลาพี่ลาน้องไปก่อนขอให้พี่น้องมีความสุขสุผู้สุคน เบิ่งไปแล้วก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ก็ทิตตุ๊กะ กล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน